เอโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด จด ยี่สิบ นะฮะ สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะ เดิมๆจากโรงงานเลยชุดสีสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเป็นสีขาวนะฮะอ่าเครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ใหม่มากนะสภาพใหม่มากท่อได้มันเป็นท่อเดิมนะครับรถขับขี่ใช้งานได้ดีเลยนะคะอ่าแล้วราคาเราเล้าใจแน่นอนนะครับผมนะ นี่นะฮะดอกยางหน้าหลังยังมีมาให้เต็มๆอยู่เลยนะครับร่องยังลึกๆอยู่เลยรถสภาพสวยๆแบบนี้นะ อย่าให้พลาดแล้วราคาถูกๆนะครับผม รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยรถพร้อมขับขี่ใช้งานสุดๆเลยนะฮะอ่าเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ ไม่เคยแกะเครื่องแห้งๆเลยนะครับผมนะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยอ่าระบบไฟติดครบนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะร้านเรา service ให้หมดแล้วนะ สวยมากเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่าอ่าคันนี้ได้กุญแจมาสองดอกด้วยนะฮะ เลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะมาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย เครื่องแน่นๆเลยครับบิดติดมือสุดๆนะฮะ รถพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะฮะเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย